أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
ขอเตือนแด่มุสลิมและมุสลิมะห์ทั้งหลาย ในปัจจุบันนี้มีมุสลิมมากมายที่ปล่อยปละละเลยในเรื่องของเวลาละหมาด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาไม่ได้สนใจว่าเขาจะละหมาดตรงเวลา หรือไม่ หรือบางครั้งยอมทิ้งเวลาละหมาดเพื่อที่จะประกอบอาชีพของเขา นี่คือเป็นสิ่งที่อิสลามนั้นตำหนิกับบุคคลเหล่านี้ โดยที่เขาเหล่านั้นไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องละเลยต่อเวลาละหมาด เพราะนี่คือเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเตือนเอาไว้ในซูเราะห์อันมาอูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ฟะวัยลุลลิลมุศ็อลลีน อัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมซาฮูน ดังนั้นความหายนะจงประสบแก่บรรดาผู้ที่ทำการละหมาด คือแบบไหนล่ะครับพี่น้อง คือบรรดาผู้ที่เขานั้นละเลยต่อการละหมาด คำว่าซาฮูนนั้นเชคซอเลห์อัลฟาวซาน ฮาฟิซอฮุลลอฮ์ได้อธิบายว่า คือบุคคลที่เขาเอาละหมาดดุฮรีไปละหมาดอัสรี เอาละหมาดอัสรีไปละหมาดมักริบ เอาเวลาละหมาดมักริบไปละหมาดในเวลาอิชา นี่คือบุคคลที่เขาเหล่านั้นละทิ้งเวลาละหมาดอันเนื่องมาจากเหตุผลส่วนตัว หรืออาจจะประกอบอาชีพ แล้วก็ให้ความสำคัญกับการงานนั้นมากกว่าการละหมาด ฉะนั้นก็ให้เราพี่น้องทั้งหลายตักเตือนกันภรรยาเราลูกของเรา และคนที่อยู่ในครอบครัวของเรา ให้พวกเขาเหล่านั้นรักษาการละหมาด และพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาจะรักษาคุณงามความดีของเรา วันนี้ถ้าหากว่าเราละเลย เราปล่อยปละละเลยในเรื่องของการละหมาด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะปล่อยปละละเลยในเรื่องความสำเร็จ ในเรื่องอาชีพการงานที่ดี และการเป็นอยู่ของเราในโลกดุนยานี้ ฉะนั้นอย่าปล่อยปละละเลยกับสิ่งที่เป็นคำสอนของศาสนา เมื่อใดก็ตามที่เราประสบปัญหา ขอให้เราทบทวนชีวิตของเราว่าเรานั้นกระทำสิ่งใดบ้างกับสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงโกรธ